สวัสดีครับ วันนี้ทนายเดชาจะมาพูดถึงเรื่องรถ Lamborghini คันหนึ่งนะครับ วิ่งมาปกติฮะเลนกลางฮะ นะครับ นะปรากฏอยู่ดีๆก็เลี้ยวขวากระทันหันซะอย่างนั้น โดยไม่มีปี่มีขลุ่ยฮะ นะครับนะทั้งๆที่เลนขวาก็มีรถจอดอยู่อยู่ดีๆก็วิ่งอยู่เลนกลางแล้วก็หักขวาเลี้ยว เสร็จแล้วก็รถกระบะเขาวิ่งมาทางตรงฝั่งตรงข้ามในเลนที่สวนทางกัน ก็เลยชนกันสนั่นหวั่นไหว นะครับได้รับความเสียหายตอนแรกดูทำท่าทำทางเหมือนจะไม่ยอมรับสารภาพว่าตัวเองผิด ก็บอกว่ารถกระบะผิด นะครับพอดูคลิปกล้องวงจรปิด บริเวณที่เกิดเหตุทุกด้านแล้วเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า การกระทำของคนขับรถแลมโบนี่ผิดกฎหมายจราจรชัดเจน นะคุณอยู่ดีๆเนี่ยคุณอยู่เลนกลางคุณจะเลี้ยวขวาได้ไงคุณต้องอยู่เลนขวาสุดเพื่อจะเลี้ยวขวา นะแล้วคุณก็เลี้ยวกระทันหันไปแล้วก็คุณไม่สนใจเลยว่ารถ ในช่องทางเดินรถที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะใครจะเป็นจะตายจะมายังไงคุณไม่สนใจนะครับ ก็คุณก็หักไปแล้วก็เกิดอุบัติเหตุรถเขาก็เสียหายคุณก็เสียหายโชคดีที่ไม่มีคนตาย นะครับพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยผิดกฎหมายชัดเจนผิดกฎจราจรชัดเจนสมควรจะพักใบอนุญาตด้วย โชคดีตอนหลังคุณก็ยอมรับความจริงและรับสารภาพ นะครับก็จบกันไปนี่ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนรวยนะครับ นะ ผมอยากจะใช้คำว่านะ ขับรถราคาเป็นล้านสันดานสลึงเดียว อยากใช้คำนี้ รถราคาเป็นล้านสันดานสลึงเดียวก็หมายว่ารถคุณราคาหลายสิบล้าน นะการศึกษาก็สูงชาติตระกูลก็สูงแต่ว่าสันดานคุณเนี่ยมันแย่มากคุณขับรถเนี่ยคุณคิดว่าคุณรวยไงถนนก็ไม่ใช่ของบิดามารดาคุณเนี่ย คุณไม่ได้คำนึงถึงความเสียหายชิบหายอะไรของใครเขาเลยอ่ะ เนี่ยแบบนี้แย่มากเนี่ยกรมการขนส่งเนี่ยต้องพิจารณาเรื่องการพักใบอนุญาตบ้าง นะครับอันนี้ก็นำเล่ามาสู่นะไม่ใช่ว่าโอ้ขับรถ sport car supercar กูจะขับยังไงก็ได้ใครจะเป็นจะตายก็ช่างแม่มันไม่ใช่พ่อใช่แม่กู มันแสดงถึงความที่ไม่มีความรับผิดชอบเลย นะครับในการที่จะขับรถอยู่บนท้องถนนควรที่จะมีการพักใบอนุญาต นะครับอันนี้ก็ นะนำมาเล่าสู่กันฟังใครเห็นด้วยกับผมก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับจุกรูจุกรู